พี่น้อง นี่ครับ เห็ดหมกเหลืองหูน้อยๆครับพี่น้องนี่ นี่ครับ พี่น้อง หาหกไข่ สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ บ่าวน้อยก็ พาพี่น้องเข้าว่าหาเห็ดครับพี่น้อง หลังจากห่างหายมาโดนครับก็ไปทำการทำงานแล้วครับพี่น้องก็หาอยู่หากินอยู่ครับแต่ว่าก็บ่ได้ครับพี่น้อง มื้อนี้บ่าวน้อยเลยเข้ามาสำรวจป่าครับเห็ดออกห่างครับพี่น้องตามที่เราสิเดินดูก็บ่เห็น แทบสิบ่เห็นเห็ดครับพี่น้อง ไปครับไปเบิ่งในกันครับ ว่าสิมีเห็ดหยังแหน่มื้อนี้ นี่ครับพี่น้อง มื้อนี้บ่าวน้อยเอาขาตั้งกล้องมาขาตั้งกล้องพี่ พี่น้อง นี่ครับ เห็ดหมกเหลืองหูน้อยๆครับพี่น้องนี่ นี่ครับ พี่น้อง หาหกไข่ นี่ครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้องมาหน่อยก็มาห่ม มาหน่อยก็มาปอเห็ด เห็ดหลังแหล่พี่น้องนี่ เห็ดหน้าแหล่ครับที่เพิ่นเอิ้นกันครับนี่ครับ เฒ่าแล้วครับพี่น้อง หลังจาก ฝนตกเห็ดออกบ่ได้นี่ครับนี่เฒ่าดอกนี่เฒ่าแล้วครับ ไปครับพี่น้องเก็บเบิ่งนี้กัน นี่ครับ พี่น้องพออีกหมู่หนึ่ง บ้านหั่นละบ่มี ใครเขามาพอเพิ่นครับ เห็ดหน้าแหล่ครับพี่น้อง หมู่หนึ่งครับพี่น้อง มีก็เอามาอยู่ดอกครับพี่น้องแต่บ่ได้ปาเนาะ เอาเล็บตูดเอาครับพี่น้อง เก็บแบบลูกทุ่งลูกทุ่งครับ นี่ครับช่วงนี้เห็ดหายากแห้งครับพี่น้องบ่ฮู้ว่าสิได้ ถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งบ่สิได้ลงให้พี่น้องได้เบิ่งบ่เนาะมันบ่ค่อยมีเห็ดครับ นี่ บ่าวน้อยก็มากับขาดอยู่แต่ว่ากับ นี่ครับพี่น้องคนเข้าป่าหลายครับพี่น้อง หายากเห็ด นี่ครับ เห็ดซ้ำนี่ออกหายากแห้งครับ ไปครับเบิ่งอีกครับ ขาดหน่อยก็ทำงานอยู่ตัวครับดอกจูมมันครับพี่น้อง เห็ดหน้าแหล่ครับแกงผัดดีกว่า ผัดกระแสบครับพี่น้องแกงกระแสบอยู่ เห็ดแบบนี้ก็ดี มันมีรสชาติดีอยู่ครับ อย่างแห้งครับพี่น้องเอ้ยถ้าบ่พอห่มมันอีหลี เขาห่มได้ก็เคลียร์แตกเบิดครับพี่น้องพี่น้องเพิ่นก็ ออกมาหาอยู่หากินคือกันล่ะ นะครับ แล้วแต่ผู้หมานผู้บ่หมาน ปวดเห็ดหนังแหล่ ดอกนี่ โอ้ยนี่ครับ เป็นบ้านแล้วครับแต่ว่ายังแข็งอยู่ครับไปครับพี่น้องหามึงอีก ดอกจูมเพิ่น บ่หน่อยเคลียร์โอ้ยเกือบโม่ นี่ครับ ไปครับพี่น้องหามึงนี่กัน นี่ครับพี่น้อง ผึ่งท่ามหน่อยพี่น้องดอกน้อยๆนี่ครับ เอาเล็บตูดเอาเลยครับพี่น้องดอกหน่อยแห้งนี่ พอสีดอกครับพี่น้อง นี่ครับ จุดนี้พอสีดอกน้อยๆฝนบ่ตกด้นหรอกครับพี่น้อง ดินแห้งเห็ดบ่ออกครับ เห็ดเบิดซ้ำครับพี่น้อง นี่สีดอกครับ ไปครับไปหามันนี้กันอีกครับ นี่ครับพี่น้อง เห็ดผึ่งตัวดอกเดียว งามเลยครับจุ่มๆเลย แต่ว่าบ่มีหมู่ครับพี่น้องนี่ เออใส่มีดปาดแล้วครับพี่ นี่ครับ บรรยากาศหาเห็ดมื้อนี้ก็ อาจจะบ่ม่วนปานใดหรอกครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง เห็ดนี่น่าจะเป็น เห็ดผึ่งเขากำหรือเปล่าครับ หรือว่าเห็ดลิ้นหมา <laughs> จะดมกินแล้วมึง น่าจะเป็นเห็ดลิ้นหมาครับพี่น้อง นี่คล้ายๆเห็ดยูคาแหละครับเป็นเห็ดขมชนิดหนึ่งครับพี่น้อง นี่ครับไปครับไปหามันนี้กันอีกครับดอกงามๆ ไปครับ นี่ครับพี่น้องเห็ดขาลายโอ้ยดอกน้อยๆมีสองดอกครับพี่น้องนี่ นี่ครับ ตุดอยู่เลยครับพี่น้อง นี่ครับ น้อยเห็ดก็หายากครับพี่น้อง ได้แกงมาเนาะมื้อนี้ไปครับ นี่ครับพี่น้อง เห็ดผึ่ง โอ้ดอกงามมีตัวละ มันแต่ได้แกงอยู่เนาะนี่ ตุดครับมีแล้วมาอยู่ แต่ว่าบริบาลครับวันนี้ บรรยากาศปมมวนครับ ไปครับไปหามึงนี่กันอีก นี่ครับพี่น้อง ใส่มีดปาดน้ำเนี่ย พี่น้องจะว่าว่าใส่มีดปาด นี่ครับพี่น้อง นี่ครับ บรรยากาศมื้อนี้บ่ค่อยหาวครับพี่น้องเห็ดออกห่าง นี่ แต่ก็พอได้เก็บอยู่ครับพี่น้อง หาไปหามาก็สิได้แกงอยู่มั้ง นี่ครับ พี่น้อง บรรยากาศก็มาคนเดียวครับพี่น้อง สิได้แกงบ่คนเดียวก็เด้ นี่ครับเห็ด ถือว่าได้หลายเติบอยู่ครับพี่น้อง หาไปเรื่อยครับ ไปครับหาเบิ่งนี้กันอีกครับพี่น้องเห็ดผึ้งตองหน่อย ตองรังเขียวน้อย แกงแสบครับครับนี่แข็งแห้งอู้บีบจนบ่ลงครับ ไปครับพี่น้องเบิ่งนี้กันอีก ช่วงนี้เห็ดขาวดินก็เอาละครับพี่น้องนี่ เห็ดขาวดินก็อร่อยเหมือนกันไปครับ เบิ่งนี้กันอีก พี่น้องเห็ดขาลายกระดอกนี่น้อยช่วงนี้ เก็บเห็ดรวมครับมื้อนี้ ครับพี่น้องเห็ดผึ้งตอง ดอกนี้งามครับ พี่น้อง ดอกงามเลยครับ เห็นครับพี่น้องมาน้องเห็นอยู่ดอกหนึ่งทั้ง ขากล่องก็รูดครับพี่น้อง ครับ ผึ่งตองแดงครับพี่น้องเอ้ยนี่ ดอกงามๆอยู่ครับ ผึ่งครับดอกนึงครับพี่น้อง ครับเห็ดผึ่งตองแดงออกใหม่ครับแต่ว่า บ่หนาครับพี่น้อง ไปครับหามันนี้กันอีก นี่ครับพี่น้องเห็ดขาลาย ดอกบ่ค่อยใหญ่ครับพี่น้อง ไปครับหามันนี้กันอีกครับ มันจะมีบ่ พี่น้องเห็ดทานครับ นี่ครับ นี่ครับพี่น้อง ดอกบานๆครับ เห็ดทานครับ นี่ครับพี่น้องดอกนึง คือว่าแมน นี่โอ้ยผูเบิดละ เอาบ่ได้ครับบ้าน ไปครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้องดอกหนึ่ง บ้านครับ นี่ครับ แข็งดีอยู่ครับ สีดำแสบนั่นครับลวกจิ้มครับพี่น้อง ลวกแล้วก็เฮ็ดน้ำจิ้มครับหนึ่งนะครับ เฮ็ดน้ำจิ้มกินกับแซ่บนั่นครับไปครับหานี่ครับ นี่ครับพี่น้องดอกน้อยๆเห็ดผึ้งตอง นี่ครับ ดอกบ่ไปงามครับไปครับ นี่ครับ สองดอกครับพี่น้อง เห็ดผึ้งตอง สองดอกครับ ไปครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง ผึ้งหวานครับ พอดอกหนึ่ง โดนพอครับไปครับ นี่ครับพี่น้องปล่อยละ ผึ่งหวานดอกหนึ่ง พุ่นมาหน่อยพออยู่เห็ดผึ่งตอง ดอกง่ายๆอยู่ต้องนี่ครับพี่น้องดอกหนึ่ง บานแล้วครับ เห็ดผึ่งตองครับพี่น้อง แต่ก็ถือว่าได้ครับแข็งอยู่ นี่ครับเห็ดผึ่งตองงามๆดอกนี้ พุ่นครับดอกหนึ่งอยู่ในใน อยู่ป่าดุดงกันครับพี่น้องโอ้เฒ่า เฒ่าครับ เอาบ่ได้พุ่น เอาไม่ได้เฒ่าหมดแล้ว นี่ครับพี่น้องโอ้ ดอกงามๆเลยครับ ดอกหนึ่ง ไปครับหามึงอีกครับ นี่ครับพี่น้องดอกหนึ่ง ดอกงามเลยครับเพิ่งหวานนี่ครับ นี่ครับพี่น้อง ดอกงามๆครับไปครับ ครับพี่น้อง อีกดอกหนึ่ง นี่ครับ ดอกงามๆอยู่ครับ ดอกนี้เทาโอ้ยังเหลือให้ได้เทาอยู่ นะครับเอาไว้เป็นเชื้อรอบหนาครับ นะครับ พี่น้องติดขาลาย ดอกหนึ่งผ่อนหลอดเลย ฝนตกกับโบแห้งครับพี่น้องเฮ็ดกับโบออกไป หามึงอีก นี่ครับพี่น้องห้อยเพิ่นเคลียร์โอ้ย แตกเบิดนี่บ่หน่อยมาเคลียร์อย่า เคยเห็นบ่ครับ <laughs> พี่น้อง นี่ เห็ดแปลกๆก็มูครับมึงเห็ดหัวเพิ่นหักครับนี่ เขาเหยียบแล้วมั้งครับพี่น้อง ครับ หามึงครับไปครับเก็บด้วยกันอีกครับ เมื่อใดยังได้เห็ดทาน ก็ยังเห็ดทานอยู่กับเห็ดผึ่ง ต้อง เนี่ยนี่ครับ นะครับ ครับพี่น้อง ที่มากับเห็ดผึ่งขจรเหลือแต่หัวครับ นะครับนี่ ผึ่งขจร ไปครับ เอาละครับพี่น้องบ่าวน้อยหาเห็ดมากอะถือว่าโดนเติบแล้วครับพี่น้อง นี่ครับเดี๋ยวบ่าวน้อยเอาเห็ดให้เบิ่งครับ นี่ครับในกระตาเดี๋ยวบ่าวน้อยเทออกให้เบิ่งเลย นี่ครับพี่น้องเห็ดที่ใด ถือว่ามีเห็ดหลายชนิดอยู่ครับพี่น้องมีเห็ดผึ่งตองเห็ดขาลายเห็ดลังแหล่เห็ดทานเห็ดละโงกเหลืองครับพี่น้อง มีหลายชนิดครับเห็ดรวมครับพี่น้อง เอาละครับพี่น้องก็มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วครับพี่น้องบ่าวน้อยก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี สุผู้สุคนครับที่เข้ามาชมช่องบ่าวน้อยครับพี่น้อง แต่บ่าวน้อยก็สิขอฝากนำนะครับพี่น้องฝากกดไลค์ กดแชร์กดติดตามให้บ่าวน้อยนะครับ เพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆครับพี่น้อง เอาละครับคลิปนี้ก็ถือว่าหามาด้นเติบแล้วครับพี่น้อง บ่าวน้อยก็สิได้จบคลิปไปแต่เพียงเท่านี้ครับเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ